คือเรื่องนี้เป็นปัญหานะครับที่เรามีความกังวลต่อคำวินิจฉัย ที่บอกว่ามันทำให้เกิดความไม่ชัดเจนแน่นอน การที่มีสสของพรรคก้าวไกลไปประกันตัวให้กับผู้ที่ถูกกล่าวหาเรื่องคดี112เนี่ย ถือว่าเอามาเป็นองค์ประกอบเพื่อบอกว่าเรามีพฤติการล้มล้างการปกครองมีเจตนาในการล้มล้างการปกครองเนี่ย มันก็มีปัญหาใช่ไหมครับงั้นเท่ากับว่าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายซึ่งรับรองในรัฐธรรมนูญที่ บอกว่าหลักที่ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะถูกกล่าวหาข้อหาอะไร บุคคลใดก็ต้องถูกกล่าวหาไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ อย่างนี้คำถามก็คือว่าถ้างั้นผู้พิพากษาที่ วินิจฉัย นะครับให้ผู้ที่ถูกกล่าวหา ในการกระทำผิดมาตรา112ถือว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการล้มล้างการปกครองไปด้วยหรือไม่สั่งให้ผู้ถูกร้อง ทั้งสองเลิกการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น เพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ประเด็นนี้ก่อนนะครับนี่ยังไม่ลงนับว่าต่อไปสื่อมวลชนนักวิชาการหรือประชาชนทั่วไปจะแสดงความคิดเห็น ต่อ มาตรา112ไม่ได้หรือเปล่าหรือแสดงแบบไหนถือว่าผิดศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้ววันนี้แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าก็อาจจะส่งผลกระทบต่อปัญหา ในอนาคตได้นี่คือเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณากันต่อไป